สวัสดีครับ ได้ลาแล้วครับ โอ้ ทำไมปูหลายชั้นจัง
ยังเอาบ่อยู่อยู่มานะเอ้ย
แล้ว
สามชั้นยังเอาบ่อยู่
อุ้ย คือหมานแท้
หมานฉันมานาง
เออ แต่มือใดมือ
อะไรแต่ละมือมันเป็นกองบุญ
โอ้ย สาธุเด้อ ให้ได้ซุมื้อเด้อ สาธุ ไปจอนขึ้นจอนขึ้นจอนขึ้นค่ะ ขออนุญาต
หอบเสือดีแต่นี่
ไผ
ไพ่ยังน่ะ
กะถ่ายบรรยากาศให้เพิ่นแม่เพิ่นมักเบิ่งเรียวๆเพิ่นมักเบิ่งเป็นจั่งซี้
ไพ่พายใบดิ ซ่อนคนเนาะ ร้อยบัว
จำใจลาแล้วคนดีที่เคยเฝ้า ขอลาเจ้า ทางบ้านไป ทางไหนวะโอ้ทางพุ่น
เดินรถใส่
จอดอยู่ข้างนู้น พี่จอดทางไหน
หน้าเลย
หน้าตรงไหน
หน้าประตูโค้ง
บ่รู้นี่ทางนี้มันเป็นทางเดียวกันบ่
สิรู้จังไหนรับอยู่ว่าสัน จะไปปลุกสองรอบ
บ่
ตามมา
จักแล้วบ่หูเมื่อเด้อ
นั่งกินก๋วยเตี๋ยวกับแค่เถิด
เว้าไป
เอาก็
นี่มาทางนี้ไม่ค่อยจื้นเท่าทางนี้ไม่ค่อยจื้นเท่าทางนั้น
แล้วมันออกข้างหน้าได้เหรอทางนั้นอ่ะ
ได้
เอาไงอ่ะ
มันออกได้ มันเป็นหนทางออกได้อยู่ มาสิ เจ้าไปปลุกข่อยได้จั่งใด รถข่อยก็ไปจอดอยู่หม้องเจ้าปลุกข่อยนั่นล่ะ
เอาแต่ฉันนั่งกินก๋วยเตี๋ยวกับอาแคท
เอาบ่
แล้วมาเธอนอนอยู่ในรถ
อ๋อ อย่ามาฉันเธอเลยเถอะ พี่แบงค์ โอ้ย อุ๊ยตายหนองน้ำก็มีครับคุณแม่ สวัสดีตอนเช้าเช้านี้อันสดใสแจ่มใส ขอบคุณกำลังใจวันนี้ด้วยนะครับ จากแม่ๆบ้านพลังรักนะครับ และที่สำคัญเลยจากแม่ดาวนะครับ แม่อ้อมนะครับ มาลัยร้อยดาว จากคุณแม่ดาวนะครับอุ้ย ซื้อม้วนมวน ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่ คือฮอดเรือนบ่แม่ๆเอ้ยถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเนาะ แม่ๆอยู่ต่างประเทศก็สิได้เห็น บรรยากาศบ้านเฮานะครับ น้องมานะก็จะถ่ายแบบนี้แหละครับ ประมาณนี้ สไตล์การถ่ายก็จะประมาณนี้ ไม่มีอะไร ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ถ่ายเรียวๆ คือจักเว้าหยังก็เว้านะครับ บางสิ่งบางอย่างเนาะ บางคำพูดกิริยาใดที่ผมพูดออกไปอาจจะบ่ถูกบ่ควรหรือว่าบ่เข้าหูนะครับ คำใดนะครับ ผมก็ต้องขอกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับ แต่ว่าผมก็อยากพูดออกไปเพื่อความสุขกันละกันเนาะ คำใดที่พูดตกบกพร่องตรงใดก็จั่งคอมเมนต์มาเพื่อเป็นกำลังแรงใจปรับปรุงไปนะครับ โอ้ เย็นสบายมากเลยครับ บรรยากาศ ทุ่งนาแดนนี้ไม่มีความหมาย มองหน้าใจแห้ง ฟ้าดินเหมือนแกง สาปแช่งชาวนา สงสารบิดรมารดา กู้เงินเขามา น้ำตาท่านริน โอ้ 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 ความหวัง รักที่จริงจัง มลายไปสิ้น ขาดผลประโยชน์จากนา กู้เงินเข้ามา น้ำตาท่านริน แม่นบ่วะ ประมาณนี้แหละ โอ้ย กางเกงจะตก โอ้ ท้องฟ้าแล้วก็นา เห็นไฮ่รุ่งไฮ่นา โอ้ย พู้นน่ะหมาเล่นกันอยู่ตรงพู้น ชีวิตเนาะ อยู่บ้านเรามันก็มีความสุขนะครับ เราก็ต้องออกมา อยู่บ้านแล้วก็เป็นเด็กน้อย แล้วออกมาแล้วก็ต้องเป็นผู้ใหญ่ มีความรับผิดชอบมากขึ้น เบื้องหลังก็คือแม่ๆ แหล้วไปเฮ็ดงานต่างประเทศ คือมันทรงหนาวๆ แล้วบ่นี่ อาบน้ำไส อาบน้ำอยู่บ่
อาบน้ำห้องน้ำ
เออ
ผมคิดไว้แล้วว่าต้องมีคนย่างอ้อมมา
เป็นหยัง
<laughs> ทางขยางลัด เอามาจากทางไหนนี่
น่าให้ ลุยต้มมาเหรอ มันบ่จืนแต่ทาง
ข่อยคือออกมาก่อนเจ้า เจ้าคือมาก่อนข่อย
โอ
เอาทางนี้มั้นจืนแหม
ยทางนี้มันจืนมาอย่างโอ้
บ่ โอ
พี่กับวายุ
๊ย
เนี่ย
พ่อน่ะว่ายางมาเมื่อกี้นี่แหละ
แทบช็อก
บางของงานที่เขียดกับพระห้องยางไปทางแล้วไปทางนั้นมันจืน ไปทางฝุ่นมันบ่จืน
มันไปไม่ได้
ไปได้
ไปได้หรือเปล่า ไปได้หรือเปล่า
แต่ว่าไปทางนั้นน่าจะดีกว่านะ ของ
เนี่ย
โอ๊ย
หลาย
มาพี่ มานะมานี่มันนั่งไปเลย พี่เสียงแหบแล้วมันให้เป็นไงดีวะ
เออ
เสียงแหบเหรอ มันจะบ่มีเสียงมันมีแต่ลมออกมาเหรอ
เรา เฮ็ดจั่งใด
แต่ว่า
จากข้อยบ่เคยเป็นจั่งซี้ เสียงแหบก็คือข้อยบ่มีแต่ลมเดะ ข้อยก็คือแต่ก็เสียงแหบอะ
มันแหบที่ร้องเพลงได้ใช่ไหม
วันที่20วันที่ 20วันที่ยังเกาะ
ที่ให้
อืม
เขาเรียนอยู่ไสก่ออ้าย20แม่
ยังก่อน
อยู่กรุงเทพ
กรุงเทพ
แม่นบ่
เรียนยังเกาะ
น่าจะขายสวย
โอ้ยแม่งกอก
จักบาทเนี่ย
เออ อุ๊ย สะพาน
มันเป็นอันนี้นะมันเป็นสวนที่แบบมาเที่ยวมากางเต็นท์มาแคมปิ้ง
เออเออเออ เออเออ เออ
เอาให้มันเอียวอีก
โอ้ ลูกจ้า ลูกจ้า มาลาบวช
เอาอีก
ส่ำนี้ล่ะ
เอา
อยากฟังนั่นเนาะ ร้องให้กล้องบ่นี่อยู่ แหม บรรยากาศ โอ้แม่ๆเพิ่นคือสิฮอด
บรรยากาศต่างๆ
พระเอกนุ่มเสียงแก้วน้องมะแนวเพชรวันแท้
เรือนเนาะ โอ๊ย
เอาให้มันคล่องนะ
แต่ซุมื้อนี้แฮ่งหลายฉายา
ให้มันคล่องกันเลยเปลี่ยนเสื้อเอา
พี่อาจูมีมือไหมนี่
ทำไม
ใครจะเปิดประตูให้นี่
เอาพี่เสือเขาก็ได้เอาผู้ใดมาเอาไปแค่กระทีมน้อง
มีไหม
เออนี่ไม่เอาของมาก่อน
Thank you โอ๊ยปวดแขนปวดแขนบ๊ายบาย
เอาบ๊ายบายสิไปใส่
FC เปิดห้องมาให้แล้วแหม
เอาเตี๋ยพี่บอ
หยุดฟรีเขาเปิดห้องไว้ให้แล้ว
โอเคขอบคุณครับ เนี่ยเจ้าหัวอย่างเตยล่าพิวัตรเห็นอย่างเจ้า
บ่ทันมีแล้ว
ไปน้ำกัน
เอา
ใกล้งาน
ไก่ ส่งพิกัดให้แน่สั่น
9 นาที
เขาซื้อว่าจั่งใดอันนี้เขาตรงกับไอพี่อาจูบ่พี่อาจูจะไปพักไหน
เรือนรักรีสอร์ท
กับพี่หวานนั่นแหละพี่หวาน
เรียกก่อน
เรือนรักรีสอร์ท
ชวนอยู่
เรือนรักรีสอร์ท
จักเสียเงินบ่เสียเงิน
แต่ก็ที่จริงว่าจะไปนำเลาแหละแต่ว่าอั่น FC เพิ่นจองไว้ให้แล้วน้องมานะ
เฮ้ยจอของ
ฮะ
มันห้อง500แต่ว่าคันไป
จองห้องเดียวตาลิตนแท้ <laughs>
พี่โฟนเกิด
คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคร
ครั
บ
บโอ้ยด้านท่านนี่สวยมากนะถ่ายรูปอยู่เอา
คลิปนี้ฝากนี้
เป็นเลทไม่เป็น
โทรศัพท์ลงแต่พี่ถ่ายโปรไห่ทางนี้สวยมาก